เดเต็ดบอสสวัสดีครับ มาดูยูโร analysis ประจำวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม 2021 กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ 1 นะครับ นั่นก็คือตลาด build balancing นะครับ ก็คือตรงเนี้ยที่เราสงสัยเอาไว้ กรอบนี้เป็น balancing area ปรากฏว่ายูโรนั้นก็ balancing นะครับ เป็นวันที่ 8 เราไปดูชาร์ต 30 นาทีกัน จริงๆ แล้ว Market Context นะครับของยูโรเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้ว range เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างแคบ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าสัปดาห์นี้อย่างที่บอกเราไม่มีข่าวอะไรสำคัญ เป็นตัวช่วยในการ drive market เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้สูงนะครับที่ตลาดนั้นจะคง balancing อยู่ในกรอบ 7-8 วันนี้แหละนะครับ รู้สึกว่าจะ develop มาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 วันนะครับ ก็เป็นไปได้สูงที่ตลาดนั้นจะยังคง balancing เป็นวันที่ 9 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดู scenario กัน โอเคสำหรับ scenario ที่ 1 ซึ่งมี scenario เดียวนะครับ นั่นก็คือตลาดจะ build balancing เป็นวันที่ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย seller active ได้ตั้งแต่ initial resistance zone ขึ้นไปจนถึง resistance zone 18910 ถึง 18982 จากนั้นตลาดก็น่าจะกลับมา balancing นะครับ อยู่ในถ้าจะให้ลง detail คือน่าจะ balancing อยู่ในกรอบของ 2 วันนี้นะครับ แต่ถ้ามี volume เนี่ย ก็เป็นไปได้ที่มันจะ balancing กว้างกว่านี้นะครับ โดยกรอบของการ balancing อย่างที่บอก ก็คืออยู่ใน range ของ 8 วันที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับยูโรนะครับ ก็มีสั้นๆ แค่นี้ตลาดน่าจะยังคงอยู่ใน balancing phase นี่คือ market context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ